ได้ยินมานานมากไอ้คำว่าซื้อมากเกินขายมากเกินมันเกิดจากอะไรครับที่ Innoplus ถามมาค่ะ
ซื้อมากเกินไปก็หมายถึงว่ากรณีแบบว่า โอเค กราฟมีเกิดอาการ เหมือนมีแท่งกลับตัวเกิดขึ้น มีแท่งบิ๊กบึ้มเกิดขึ้นมา คนก็จะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย กราฟมันจะมีโอกาสขึ้นนะ กลับตัวขึ้นหรือกลับตัวลงอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะพยายามเทโลไปทางนั้น ไม่ว่าจะ sell ไม่ว่าจะ buy ดังนั้นกราฟมันก็จะเทไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าขึ้นมาก มันก็จะกลายเป็น overbought ก็คือคนซื้อมากเกินไป เราก็
ในรอบของ time frame นั้น
ในรอบใช่ เพราะว่า
อืม
มันจะมีเรื่อง multi time frame มาเกี่ยวด้วยเนาะเพราะบางที5จบแล้ว แต่ Sto ที่ใหญ่กว่า หมายถึงว่าอาจจะเป็น1ชั่วโมง หรือ15นาทีขึ้นไปด้วยอะไรเงี้ย ที่มันใหญ่กว่า5นาที1นาทีอ่ะเขาอาจจะยังไม่ได้จบรอบเลย
อืมโอเค time frame ที่ใหญ่กว่าที่ดูประกอบคือ
จริงพี่โอดู1กับ4ไปเลยอะครับ
H1 กับ H4
ใช่ เพราะว่าจริง ๆ มันก็ค่อนข้างคุมกับ time frame เล็กพอสมควรใช่บางทีแบบแนวโน้มมันก็ช่วยได้ เพราะว่าหนึ่งแท่งชั่วโมงมันก็สี่แท่ง15อย่างเงี้ย
อือฮึ
ฉะนั้นมันใน1ชั่วโมงมันก็อาจจะมีสวิงย่อยของมันที่สามารถแบบขึ้นลงขึ้นลงอยู่แล้วอะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเรามองว่าจริง ๆ มันไปต่อได้มีโอกาสที่จะไปต่อได้หรืออะไรเงี้ย มันก็มีความเขาเรียกว่าก็มีความกล้าที่จะถือ หรือว่าแบบจุดที่เรามองออกมามองออกว่าเราจะปิดออเดอร์อย่างเงี้ยปลายไส้อย่างเงี้ย แต่จริง ๆ เนี่ยใน5นาทีใน1นาทีเนี่ยมันอาจจะแบบจบไปแล้วจบไปแล้วจบไปแล้ว แต่จริง ๆ เป้าจริง ๆ เราอยู่นี่
อืม
เนี่ยกรณีเนี้ยอย่างอันนี้โอเปิด1ชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่ในส่วนของ5นาทีก็ได้ มันก็อาจจะหลายสวิงไปแล้วอะกว่าจะขึ้นมาถึงจุดที่เรามองไว้จริง ๆ ด้วยเอาโออาจจะลืมบอกในส่วนสมมติเรามองเรื่องของเป้าด้วยเนาะเป้าที่เราจะออกวิธีการออกวิธีการปิดออเดอร์ของเราของกลุ่มเราดีกว่าต้องบอกนี้ ส่วนใหญ่ก็คือไส้ก่อนถึงต้าน สมมุติเรา buy เนาะเราก็จะไปออกไส้ก่อนถึงต้านถูกไหม
ใช่ใช่
อ่ะฉะนั้นทุกคนก็น่าจะเป็นพื้นฐานเดียวกัน ก็คือมองไส้ก่อนถึงต้าน ฉะนั้นถ้า15นาทีอ่ะมันเลื้อยมาจริง ๆ แต่มันยังไม่ถึงอ่ะของ1ชั่วโมงอ่ะพี่โอก็ยังไม่ออกเหมือนกันนะ
อือฮึ
พอจะมองภาพกันออกไหมบางคนงงแน่
แค่รอดูต้องรอดูคำถามเขาก่อน เรียก snowball ไหมคะไว้วิธีนี้
ใช่ใช่จริงๆมันคือ snowball นะ
เติมไม้แล้วถือยาวตลอดทุก zone lock ที่ทะลุเลยไหมครับ
ไม่ครับ พอถึงในจุดที่เราเห็นโอกาส อย่างเช่น ต้านก่อนหน้า หรือ high ก่อนหน้า ถ้ายิ่ง1 นาทีอ่ะเห็นชัดมาก บางครั้งเขาจะมีเหมือนแบบว่าเป็น supply เนาะเรื่อง demand supply ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เอามาพิจารณาเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
บางทีขึ้นมาถึงโซน demand แต่จริงๆมันอาจจะแบบ zone lock เราอาจจะอยู่เลยไปนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นโซนที่แบบมีโอกาสที่กราฟจะย่อ
อือฮึ
โอก็เลือกปิดเลย แล้วเปิด sell กลับเลย อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือ flip เลยแหละเนาะ
ใช่ใช่ มันก็เลยเหมือนแบบว่า มันอาจจะมีหลายอย่างมาประกอบอะครับ มันไม่ใช่แบบ
ทั้งหลายอย่างมากเลยพี่โอรู้สึกแบบว่าตอนแรกเออ Sto อย่างเดียวเอาไปเอามาเริ่มมี Sto ทั้งมีโครงสร้างเอาไปเอามา
ไม่เลย
Sto โครงสร้าง demand supply zone
โอแท่งอีก เออ
มี time frame มีอะไรคือมันเป็นพี่โอมากๆเลยแล้วค่อยๆแกะมันออกมาอย่างเงี้ย
ใช่ครับ แล้วมันก็กลายเป็นจังหวะของเราเองอะไร
เออมันกลายเป็นจังหวะของพี่ไปเลยอะตอนเนี้ย
อ่า
ใครอยากรู้ค่อยๆแกะนะคะค่อยๆถามพี่เข้ามานะคะอ่ะกรณีผิดทาง 0.03 หลอดเท่ากับพี่โอมี MM 1,000จุดพี่จะตัดสินใจแก้ไม้อย่างไรบ้างครับ
อัพเลยครับ300จุด
คัดเลย 300จุด
หรือมาก หรือมากกว่านั้นใช่เราจะไม่เสียหายเยอะเพราะเราพอร์ตเล็ก ชัดเจนครับ cut แน่นอน
ค่ะเมื่อดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นไปตามนั้น
ไงห
ก็คัดเลย
รือเลือกไม่ได้ cut ทั้งหมดอาจจะเลือก cut ไม้ที่เสียหายมากสุดก่อน
อืม
เพราะว่าเราถ้าเรามองแล้วแบบว่ามีโอกาสที่จะกลับโดนลากมาก็จริงข้างล่างมีโซนล็อกรอเราอยู่
อืม
แล้ว Sto เราจบเรามีโอกาสมองแล้วว่าเฮ้ยเขามีโอกาสที่จะกลับพี่โอเก็บไว้ครับสองไม้รอจนกว่าเด้งกลับขึ้นไปบางทีอาจจะเปิดในส่วนของตัว empty price ดูถ้าเกิด empty price แน่นอนเราเป็นบวกละ
ค่ะ
ถ้าเราอดทนต่อไม้ที่ลบอยู่มันก็อาจจะบวกขึ้นมาด้วยซึ่งถ้าดูจากออเดอร์ที่ส่งไปอะครับจะเห็นเลยว่าบางอันเนี่ยแค่ทะลุกลับขึ้นมาฟ้าพี่โอปิดไม้บนออกก่อนเลย
อืม
เพราะว่าเราต้องแบบลดความเสี่ยงให้มากที่สุดละแล้วเราก็จะถือไม้ข้างล่างเพื่อที่แบบไม้บนมันเสียอยู่เยอะแล้วพอมันพ้นน่ะเราเอาตัวรอดเลย
อืม
เราไม่เน้นหล่อเราเน้นเงิน
อืม ไม่ได้เทรดเอาหล่อนะคะเอา
ชัดเจน ไม่ได้เทรดเอาหล่อเราเทรดเอาเงินฉะนั้น
เออเอาเทรดเอาเงินนะ
ถ้ามันบวกอ่ะ ไม่ว่าจะ1เหรียญ2เหรียญอ่ะมันคือบวกเราอาจจะดูแบบชัดเจนเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่แบบมันคือเรื่องจริง ถ้าเราปล่อยเสียหายมากอะมันเสียหายจนแบบ กู่ไม่กลับอะครับ
แล้ว Sto ตั้งค่าแบบไหนครับหรือใช้เดิมๆเลย
933ครับ
933อีกรอบหนึ่งนะคะ
อ่า หรือคนอื่นอาจจะใช้ค่าอื่นเพราะว่าโอเคยเห็นที่แบบ
933
บางคนก็อาจจะใช้ค่าอื่นถ้าเขาแบบถนัดแบบนั้น ไม่ติดโอเพราะว่าโอใช้เป็นแค่ตัวช่วยยืนยันตัวช่วยในการมองเฉยๆเพราะอย่าลืมว่าพวก indicator มันมาช้ากว่ากราฟอยู่แล้วครับ
การกลืนกินกันของ Sto ที่ว่าเปอร์เซ็นต์ K เปอร์เซ็นต์ D ซ้อนทับกันชัดเจนจะมีโอกาสกลับตัวสูงคือยังไงนะครับ
แท่งครับ กรณีที่เปอร์เซ็นต์ K จะมาตัดกับเปอร์เซ็นต์ D อ่ะ มันจะตัดก็ต่อเมื่อเกิดแท่งที่มัน กิน แท่งก่อนหน้า เป็นแท่งกลับตัวครับ เราจะไปเรียก PA กลับตัวเนาะ
โอเคพี่สาวถามว่าปกติใช้ใหญ่หรือเล็กเทรดค่ะ
ใช้ใหญ่หรือเล็กเท
ตอบดีๆนะพี่โอใหญ่หรือเล็ก
เราคิดดีไม่ได้เลย
อ่ะเอาดีๆแล้วพี่สาวถามว่าปกติใช้พอร์ตใหญ่หรือเล็ก พอร์ตใหญ่หรือเล็ก
พอร์ตใหญ่อะ เอาตรงๆแตกแล้วด้วย
อืม
เพราะด้วยความที่พอเราบวกเยอะๆ แล้วเราก็ไปบ้าจี้กับหลอตที่เราออก
อือหือ
อันเนี้ยมันเป็นก่อนที่จะกลับมาเทรดแข่งอันเนี้ย ซึ่งไม่
อืม แพ้ใจตัวเองใช่ไหม
เออโลภเลยแหละ
โลภเลยเนาะ
โลภเลยแหละเพราะว่าจริงๆก็คือเหมือนพอเรารู้สึกว่าพอร์ตเราใหญ่แล้วเราก็จะแบบเปิดหลอตที่ใหญ่ตามอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันคือวิธีที่ผิดอ่ะ
พอร์ตเท่าไหร่คะตอนนั้นที่แตกไป
ที่จริงมันขึ้นมาเกือบพันแล้วนะ
บ้านมาเหรอ
จาก 100 200ใช่ครับ
โอ้แสดงว่าก็ปั้นมาหลายๆรอบใช่ไหมชอบชอบปั้นพอร์ตใช่ไหม
หลายๆรอบหลายๆรอบเพราะว่าบางทีขึ้นมา500-600บางทีเราก็ออกละเราก็ถอนละอะไรเงี้ย ไม่ได้
อืม
มีไม่ได้ตั้งแบบเป้าว่าแบบจะต้องเป็นพอร์ตหมื่นพอร์ตอะไรเงี้ย
แล้วตอนขึ้นไปพันเนี้ยมันออกหลอตเท่าไหร่อ่ะที่ทำให้แตก
เหมือน จริงๆยังไม่ถึงหนึ่งหลอตนะแต่บางทีก็มี0.5มีศูนย์จุด
โอ้ ออกเข้าพอร์ตแสนมาเลยเนี่ย
มันคือ over นั่นแหละ
โอ้โหโอเคเข้าใจได้
แล้วมันมั่นใจมันมาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความมั่นใจที่แบบว่าเฮ้ย
ค่ะ
น่าจะได้อะไรเงี้ยแต่แบบ
ค่ะ
มันไม่ได้ดั่งใจเราขนาดนั้นนะครับ
พี่สาวบอกสุดยอดเลยนะ
ใจคุณมันได้
ใจมันได้อีหลีเนาะ
ใจมันได้อะ
เยี่ยมเลยครับ ผมเรื่องนี้สนิทเลย ผมชอบเน้นเทรดเอาหลอดสุดท้ายหลอดแล้วกินไม่ได้นะ เออโอเค
เหมือนเคยได้ยินใครพูดสักคนน่าจะเป็นกลุ่มแหละครับ
เออใช้ Key Level เป็นจุดเข้าแล้วใช้ Sto เป็นจุด confirm จุดออกประมาณนั้นไหมครับ
ร่วมกันต้องบอกอย่างนั้นดีกว่า เป็นหลักเป็นหลัก
แสดงว่าจุดเข้าก็พิจารณา Sto ร่วมกับ Key Level ด้วยเหรอ
Key level มาก่อน
Key Level มาก่อนแล้วก็ดู Sto ตาม
เพราะว่า Key level อ่ะเหมือนที่บอกแหละ เอาตรงๆก็คือไม่ได้ว่าอวยขนาดนั้น เพราะว่า เออมันแม่นจริงอ่ะ
เออเออเออ
หรือไม่ได้อวยนะแต่แบบแม่น
เนี่ยดูหน้ากราฟเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันแม่นจริงนะ
เออ มันเป๊ะขนาดเนี้ยอ่ะจะไม่เชื่ออะไรเขาล่ะ ไม่ได้อวยนะจริงๆไม่ได้อวยนะเนี่ย มาดูดิ ไม่ผ่านอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันเหมือน Sto อะมันเป็นตัวช่วยมองในเรื่องของแบบเฮ้ยเราควรจะถือต่อดีไหม มันยังมาไม่จบรอบเลยอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแค่ออกข้างหรือเปล่า หรือว่ามีโอกาสที่จะลงต่อไหมอะไรอย่างเงี้ย พอเราไปดูกับแท่งประกอบ มันมีโอกาสไปต่อ เราก็จะถืออะครับ
เดี๋ยวผมบอกว่า week หน้าอยากลองร่วม challenge ด้วยครับ เนี่ยจะมาแข่งกับพี่โอแล้วนะคะ
ลุยครับผม <laughs> ลุยครับ
จริงๆ ผมก็เคยปั้นจาก 89 ไปถึง 1,500 ดอลออกทีละหนึ่งหลอดเลยครับ มีคนขิงมาแล้วนะมีคนขิงมาแล้ว
ขอคารวะ
เริ่มเริ่มขิงแล้วนะคะพี่มีการถามมายาวมากพี่โอดู ดู Zone Lock Key Level ดูการชนรับชนต้านที่จะไปต่อ ดูโครงสร้างตลาดว่าเสียโครงสร้างหรือยัง ดู Sto 933 ประกอบดู time frame ใหญ่ ประกอบ H1 H4 เพื่อดูว่าจบรอบสวิงหรือยัง ดูการตัดกันของเส้น Sto ว่ามีแท่งกลืนกินด้วยแล้วหรือยังเพื่อยืนยันกับ Overbought หรือ Oversold เพื่อ run ใน time frame เล็ก จุดออกคือไส้ก่อนต้านสำคัญ ถูกปะ
เฮ้ยทำไมเขาสรุปเยอะได้ยินได้แบบเฮ้ยจริงเหรออย่างเงี้ย
ถูกไหมถูกไหมจริงนะจริงปะ
ถูกถูกจริง
ถูกถูกถูกโอเคค่ะพี่มิสยานถูกค่ะถูกอ่ะประท้วงครับไม่อวยแต่แม่นจริงถือว่าอวยครับ <laughs> โอเคพี่โอแล้วตอนที่วางโซนเวลาเข้าเนี่ยมีหลักการอะไรเป็นพิเศษไหมคะได้ดูอย่างอื่นไหม volume อะไรหรือว่าอ่านพฤติกรรมแท่งเทียนล้วนๆหรือว่าดูอะไรอีกไหมคะ
แค่นั้นเลยจริง ๆ ไม่โอ้โหเยอะกว่านี้ก็ไม่น่าจะไหวแล้วอ่ะมัน
ไม่น่าไหวแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่า พี่โอรู้สึกว่าถ้าข้อมูลมันเยอะเกินไปบางทีมันก็ไม่ได้เป็นตัวช่วยขนาดนั้นอะ
อืม
เราพยายามเทรดให้แบบง่ายที่สุดอะไรเงี้ยแต่ที่บอกไปหลายๆอย่างอะจริงๆมันประกอบกันขึ้นมาแต่บางทีเราไม่ได้ดึงมาใช้ทุกอย่างพร้อมกันนะครับ
อ๋อแค่บางช่วงไหนที่เราเห็นจังหวะหรือเงื่อนไขขึ้นมาโอเคแล้วก็กดใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจริงๆถูก เพราะบางครั้งอะ แต่ละวิชามันสามารถ เอามาหากินได้หมดแหละ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าของเราอ่ะจะค่อนข้างได้เปรียบคนอื่นตรงเส้นที่มันสามารถแบบ ถ้า
ออกราคาล่วงหน้าในอนาคตได้
ถ้าคุณดูแบบ time frame แค่1 นาที5 นาทีอ่ะแล้วคุณออกตาม Zone Lock อ่ะคุณลองไปดูแบบ time frame ใหญ่สิคุณคือปลายไส้ชัดๆเลยนะ
อืม
โคตรหล่อแล้วนะ
นี่ขนาดพยายามเทรดไม่ให้หล่อก็ยังหล่อเลยนะนี่นะ
เออมันคือปลายไส้อ่ะบางคนบอกว่าอยากเทรดปลายไส้อยากเทรดปลายไส้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
แต่คือ ถ้าคุณแบบว่า สังเกตดีๆอะไรเงี้ยมันคือปลายไส้แล้วครับ แต่เพียงแต่ว่า time frame มันต่างกันแค่นั้นเอง